สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CC ครับทูนะครับหรือว่า KK23 นะครับ ในคลิปนี้ทุกคนก็ดูนะครับว่าเราจะมาทำอะไรทำคลิปอะไรนะครับ ก็ดูนะครับเพจเรานะครับ ก็ เท่าไหร่ก็ดูเอาครับ เพจเป็นเยอะครับ อยากรู้แบบนี้ก็อยากรู้วิธีทำแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ กดกระดิ่งไปที่ทั้งหมดนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีทำนะครับผมนะโอ้โห ทุกคน ไล่แบบนี้นี่โอ้โหทุกคนงงนะสิครับผมว่าผมทำยังไง <laughs> ทุกคนสุดยอดไหมล่ะเฮ้อเฮ้อโอ้โหซื้อของได้จริงนะเออซื้อของได้จริง อันนี้ซื้อของได้จริง ผมบอกเลยนะครับเนาะผมรับทำให้ FC ทุกๆคนนะครับผมหรือว่าจะติดตามคลิปหน้ารอดูวิธีทำให้ได้แบบนี้เยอะๆนะครับผมนะ สอนแน่นอนคลิปหน้านะครับผมสำหรับใครที่ติดตามคลิปนี้นะครับผมก็เตรียมตัวดีใจรับเพชรฟรีๆนะครับผมนะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมทำเสร็จใหม่ๆเลยก็เอามาทำคลิปให้น้องๆดูนะครับผมนะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบาย